สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับสาวก SLK ครับ ยิ่งนานวันนะครับ ยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครกำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นสายเก็บสะสมต่างๆนะครับ คันนี้น่าสนใจจริงๆครับ มันคือ SLK 200 ครับ เป็นสีขาวเบาะแดงนะครับ รถมือเดียวเท่านั้นนะครับ ประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ทุกๆ 10,000 กิโล คันนี้เนี่ยป้ายแดงออกศูนย์ด้วยนะครับ ตัวรถครับปี 2013 ครับ จดทะเบียนปี 2014 ครับ ด้วยราคาครับ 1,689,000 บาทครับ กับเลขไมล์เพียง 78,000 กว่ากิโลแท้ๆนะครับ ย้ำเลยว่าแท้ๆนะฮะ ตามไปดูในคลิปกันครับ หนึ่งในคันที่ AB Premium มีเข้ามานะครับ และอยากนำเสนอมากๆสำหรับผู้ที่ชอบในการเก็บสะสมรถก็แล้วแต่นะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ SLK 200 ครับ รหัส R172 ครับ ตัวนี้เป็น AMG Package มาเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ของแต่งชุดแต่ง AMG เดิมโรงงานเลย ไฟหน้าระบบไฟหน้าเป็นแบบ ILS นะครับ Intelligent Light System ของ Mercedes ครับ มีในส่วนของไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ พร้อมไฟลงไฟเลี้ยวใช้งานได้ครบปกตินะครับ ตัวโคมไฟสวยกริบมาก ๆ เลย สวยใสมากเจ้าของเดิมเนี่ยจอดในร่มนะครับ แล้วก็มีคนดูแลรถให้โดยตลอดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับในส่วนของไฟที่เป็นขีดตรงแบบนี้ก็จะเป็น Daytime Running Light ให้ด้วย ตัวโครเมียมต่างๆ คิ้วโครเมียมต่างๆ โลโก้ Mercedes ไม่มีลอกล่อนแตกหักใดๆทั้งสิ้นเลยสมบูรณ์มาก โลโก้ตัว Mercedes ที่ฝังอยู่ตรงกระโปรงหน้านะครับ สังเกตได้เลยว่าไม่มีร่องรอยลางเลือนเลยนะครับ อักษรทุกอย่างนะครับ สัญลักษณ์ทุกอย่างชัดเจนมาก กันชนหน้าของเขามาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นแผงรังผึ้งต่างๆนะครับ สมบูรณ์ 100% เลยนะครับ สมบูรณ์ 100% หมดทุกอย่าง รถสวยจริงๆ น่าสะสมจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยจะมีในส่วนของช่องระบายอากาศต่างๆนะครับ ด้วยกันถึง 2 ช่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าฝากระโปรงเนี่ยจะมีในส่วนของสันคมต่างๆ ที่บ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยมาเป็นรถสปอร์ต แล้วก็ดูน่าขับน่าขี่มีเสน่ห์มากๆนะครับ ตามมาดูทางด้านข้างกันดีกว่าครับ มาดูทางด้านข้างรถกันต่อนะครับ คันนี้ AMG Package ครับ เพราะฉะนั้นมาคู่กับตัวล้อ AMG เดิมโรงงานเลยนะครับ สภาพล้อสวยมากนะครับ ไม่คด ไม่ดุ้ง ไม่แตก ไม่ร้าวเลย เป็นล้อขอบ 18 นิ้วครับ AMG นะครับ รัดด้วยยางดีมาก ๆ เหมือนกันนะครับ เป็นยาง Pirelli นะครับ P0 นะครับ ตัวยางเนี่ยปี 2020 เช่นเดียวกันดีมากนะครับใครได้ไปนะครับเรื่องยางนะครับได้สเปคที่ดี เรื่องล้อเรารับประกันอยู่แล้วนะครับไม่แตกไม่คดไม่ดุ้งตัวแก้มข้างครับจะมีในส่วนของคิ้วโครเมียมต่างๆนะครับที่เป็นลักษณะโครเมียมแบบนี้นะครับรวมถึงในส่วนของแผงพลาสติกที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับสมบูรณ์มากเลยไฟเลี้ยวครับอยู่ตรงกระจกมองข้างก็ในส่วนของกระจกมองข้างของเขาเนี่ยสามารถพับได้กางได้ปรับองศาได้หมดทุกอย่างเป็นระดับ C shape แบบนี้นะครับตัวไฟระบบมองข้างทุกอย่างทำงานได้เป็นปกตินะครับไม่มีร่องรอยการแตกหักใดๆทั้งสิ้นเลยมือจับทุกอย่างนะครับสวยงามมากตามมาดูทางด้านท้ายกันดีกว่าครับเรามาดูทางด้านท้ายรถครับรหัส SLK 200 นะครับโลโก้ Mercedes ไฟเบรกดวงที่3นะครับรวมถึงโคมไฟท้ายของเขาสวยครับให้ว่าเกือบ 100% เลยนะครับผ่านระยะการเวลามาค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วแต่ยังคงสภาพแบบนี้ได้นะครับหนึ่งในตองอูเลยนะครับใครหาอยู่ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับกันชนท้ายนะครับเป็น AMG นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กับระยะให้เรียบร้อยปลายท่อก็เป็นปลายท่อเดิมโรงงานเลยนะครับเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกันครับฝาท้ายเปิดมาแล้วครับหลบเรื่องทะเบียนเก่าเจ้าของหน่อยนะครับตัวฝาท้ายของเขานะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ตัวเตือนความระมัดระวังต่างๆนะครับตัวโช้คฝาท้ายนะครับ ทำงานได้ดีเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ในส่วนของที่เก็บของต่างๆของเขาเนี่ยด้วยความเป็น sport roadster เพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยอาจจะเก็บของได้ไม่เยอะเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแลกกันกับรถที่เปิดประทุนได้เป็นรถสปอร์ตนั่งได้แค่2คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยก็พอเพียงนะครับสำหรับกระเป๋าเดินทางที่ใส่เสื้อผ้าไปด้วยกันเนี่ยสามารถใส่ได้ด้านล่างครับ เราจะเปิดมาดูในส่วนของตัวล้ออะไหล่ตัวยางอะไหล่ต่างๆนะครับชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับมีมาให้ครบนะครับแม่แรงเครื่องไม้เครื่องมือก็จะดูในส่วนของด้านล่างของตัวล้อกระทะของเขานั่นเองโครงสร้างดีสวยเลยนะครับไม่มีร่องรอยการชนกันรอยเชื่อมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ บอกคำเดียวเลยครับว่าอิจฉาเลยนะครับสำหรับใครที่จะเป็นเจ้าของคนต่อไปของเจ้า SLK 200 คันนี้ตามไปดูทางด้านในของตัวรถกันต่อดีกว่าครับ เรามาดูในส่วนของภายในของเจ้า SLK R172 นะครับ SLK 200 ลักษณะกุญแจเป็นแบบน้ำเต้านะครับเป็นลักษณะแบบเสียบแล้วก็บิดนะครับติดเร็วนะครับไม่มีการลากในส่วนของการสตาร์ทเลยนะครับชึ่งเดียวติดเลยนะครับแผงประตูของเขาที่เป็นลักษณะสีอลูมิเนียม brush นะครับก็จะมีในส่วนของปลดล็อกล็อกรถนะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับตัวเบาะไฟฟ้านะครับพร้อม memory 3 จุดครับแล้วก็ในส่วนของปุ่มต่างๆที่เป็นปุ่มเปิดปิดตัวกระจกซ้ายขวาเป็นแบบ auto ให้เรียบร้อยนะครับการบังคับนะครับกระจกมองข้างนะครับพับได้กางได้นะครับนี่พับปุ๊บกางนะครับทำงานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับตัวพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยแบบตูดตัด multifunction ครับสัญลักษณ์ต่างๆนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับจับแล้วกระชับมือมากแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้เข้าออกได้ แบบนี้นะครับนี่ ขึ้นลงได้เป็นปกติใช้ระบบไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะครับ ไฟหน้ามีให้แบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นในส่วนของ paddle shift สามารถ shift down shift up ได้นะครับ เปลี่ยนเกียร์ลงเปลี่ยนเกียร์ขึ้นได้หมดทุกอย่างนะครับ ตอบสนองความต้องการเวลาเราขับรถสปอร์ตนะต้องการความรวดเร็วนะครับ ความแบบว่าสนุกสนานในการขับรถหน่อยนะครับ ใช้ paddle shift เนี่ยทำให้มีความสนุกในการขับรถมากขึ้นนะครับ ก้านไฟเลี้ยวก้านปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายครับ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของก้าน cruise control ต่างๆ มาดูในส่วนของความสำคัญของคันนี้นะครับว่าเลขไมล์ของเขาเนี่ย 78,891 กิโลเมตรเท่านั้นครับ 78,891 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้รับประกันเลยนะครับว่าไมล์แท้รถออกศูนย์แน่นอน ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ด้านบนจะมีในส่วนของตัว chrono มาให้หรือว่านาฬิกากลางของจาก Mercedes นะครับ ก็ทำงานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับ เป็นออปชันที่ต้อง add on เข้าไป ช่องแอร์นะครับ ด้านหน้ามีด้วยกันถึง 4 ช่องนะครับ เป็นลักษณะแบบเครื่องบินต่างๆ แบบนี้นะครับ หมุนเปิดปิดได้หมดนะครับ ปรับองศาขึ้นลงทำงานได้ดี ส่วนจอของเขาเป็นจอเดิมนะครับ ติดรถมาเป็นจอจาก Mercedes-Benz นะครับ ก็ multifunction ครับ สามารถนะครับ ฟัง FM AM ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ผ่านระบบโทรศัพท์ได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ในส่วนของ disc นะครับ ก็สามารถเล่นได้หมด ตัวคอนโซลกลางในส่วนของวิทยุต่างๆนะครับ ลักษณะไม่ลอกไม่ล่อนเลยสมบูรณ์มากครับ ตัวจอได้นะครับ นี่นะครับทำงานได้เป็นปกตินะครับ traction control มีมาให้นะครับ จะเปิดจะปิดก็ได้นะครับ แล้วก็โหมด Eco ในการขับรถประหยัดน้ำมัน รวมถึงการเปิดปิดในส่วนของ parking sensor นะครับ มีมาให้หมดทุกอย่าง ไฟพามาครับนะครับ ไฟฉุกเฉินต่างๆนะครับ ระบบแอร์ของเขาเป็นระบบแอร์แบบโซนเดียว สามารถปรับองศาได้จากการหมุนแบบนี้นะครับ ปรับองศาได้เลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของความแรงพัดลมต่างๆนะครับ ปุ่ม AC ต่างๆนะครับ ปรับองศานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไล่ฝ้าหรือว่าลงด้านล่างนะครับ ออกเท้าต่างๆ ออกตรงกลางต่างๆ ใช้ได้หมด Power Outlet มี 1 ช่องครับ สามารถเสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้ รวมถึงช่องเก็บเหรียญเล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้มีมาให้ด้วย หัวเกียร์ของเขาครับ เป็นหัวเกียร์แบบ 7 speed นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเกียร์นะครับ เปลี่ยนเกียร์ไม่มีสั่น ไม่มีกระพือเลย นิ่งๆ เงียบๆ แล้วก็เป็น เกียร์ที่เป็น Tiptronic ได้ด้วยนะครับ ปัดซ้ายปัดขวานะครับ นี่ใส่เกียร์ได้นะครับ นอกจาก paddle shift แล้วนะครับ ด้านหลังแล้วเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากหัวเกียร์ด้วยนะครับ ปุ่ม control ต่างๆนะครับ เมาส์ scroll ต่างๆ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ หรือว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวาใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มคำสั่งการเปิดปิดนะครับ ตัวหลังคาของเขานะครับ ก็สามารถใช้งานได้เป็นปกตินะ ระบบหลังคาต่างๆ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ของเขายังใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูนะครับ รวดเร็วครับ ไม่ได้ทำงานฝืด หรือว่ามีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ พอเราปิดเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ เสียงเตือนนะครับ จังหวะเดียวตึ้งขึ้นมาก็แสดงว่าโอเค เราปล่อยมือได้แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเราเปิดหรือปิดเนี่ยเราปล่อยมือกลางคันนะครับ ตัวทำงานของเขานี่ก็จะหยุดการทำงาน เพื่อเวลาเราเอาเข้าไป service ต่างๆเนี่ยระบบตรงนี้ก็ทำงานได้เป็นปกติหมดทุกอย่าง คร่าวๆนะครับ ภายในของเจ้า SLK R172 SLK 200 เนี่ยมีแค่ 2 ที่นั่งเท่านั้นนะครับนั่งข้างหลังไม่ได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญของเขาอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ด้านหลังของหัวหมอนของเราเนี่ยจะมีในส่วนของพลาสติกของออปชันเนี่ยกันลมย้อนมาให้ด้วย คันนี้มีมาให้นะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถดึงมาแบบนี้ได้เนี่ยซ้ายและขวา ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะหากันนะครับสาวก SLK นะครับ คันนี้มีมาให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ สุดท้ายครับเราจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ว่าหน้าตาลักษณะแบบไหนตามไปดูกันครับ สุดท้ายครับเราจะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับของเจ้า SLK R172 คันนี้นะครับโช้คฝากระโปรงทำงานได้ดีเป็นปกตินะครับไม่หย่อนไม่ล้าเลยนะครับเด้งเลยเด้งเด้งเลยนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมครับรอย dot เม็ดอาร์คต่างๆนะครับคมกริบเลยนะครับซีลยาแนวนะครับหน้าฝากระโปรงต่างๆ สามารถใช้เล็บจิกเข้าไปได้เลยนะครับนุ่มๆเลย รอยพับต่างๆนะครับทุกอย่างนะครับขอบตัวฝากระโปรงหน้าทุกอย่างนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับน็อตแก้มข้างไม่มีแกะเลยสักตัวนะครับน็อตฝากระโปรงเดิม การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย SLK 200 เป็นเครื่องยนต์ 1,800 cc Turbo นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสะใจแน่ๆ คุ้มแน่ๆนะครับกับการขับขี่แบบอารมณ์แบบรถสปอร์ตแบบนี้นะครับห้องเครื่องต่างๆนะครับการทำงานของเครื่องยนต์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบๆเลยนะครับดูแลดีมากนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับ service ทุกๆ 10,000 โล เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์แน่ๆ แผ่นสติกเกอร์ต่างๆ มอกนะครับสติกเกอร์น้ำยาแอร์ต่างๆ สติกเกอร์จากเดิมโรงงานหมดทุกอย่างนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เดิมนะครับไม่มีชำรุดเสียหายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับโครงสร้างสวยมากครับรถน่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะครับยอมแพ้เลยครับคันนี้นะครับรถ ได้จากเจ้าของเก่ามาแบบไหน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ตั้งราคาขายได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจครับ Mercedes-Benz SLK 200 R172 ครับ รถมือเดียวครับ ออกศูนย์ Benz Thailand นะครับ ประวัติศูนย์ครบเลยนะครับ เลขไมล์แท้ๆ เพียง 78,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาครับ 1,689,000 บาทครับ ใครโทรมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับ 095 000 5555 095 000 5555 และช่องทางทางออนไลน์ครับ Facebook YouTube รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ at sign เข้ามาคุยกันได้ครับ @AB Premium Motor นะครับ ส่วนใครจะมาเยี่ยมเยือนดูตัวจริงครับ เส้นกาญจนาภิเษกเลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้น มาไม่ถูกโทรมาได้เลยวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.